จุดผ่านแดนถาวรช่องจอมจังหวัดสุรินทร์นะคะเป็นอีกช่องทางหนึ่งค่ะที่เชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน ฝั่งจังหวัดอุดรมีชัยประเทศกัมพูชาค่ะ ซึ่งทางจังหวัดสุรินทร์นะคะได้เตรียมเสนอพื้นที่แห่งนี้ค่ะเป็นสถานที่ก่อสร้างด่านศุลกากรที่ได้มาตรฐานสากล ในการประชุมครม.สัญจรนอกสถานที่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ สถานการณ์การค้าการลงทุนของด่านศุลกากรช่องจอมในอดีตนั้นอยู่ในระดับชุมชนท้องถิ่นที่อาศัยอยู่บริเวณชายแดนเนื่องจากขณะนั้นประเทศกัมพูชายังไม่เปิดเสรีเช่นปัจจุบันและจะเสรีมากยิ่งขึ้นในอนาคตตามข้อผูกพันการเป็นสมาชิกของ AEC และกรอบข้อตกลงระหว่างประเทศต่างๆจึงส่งผลให้ปัจจุบันมูลค่าการค้าการลงทุนเติบโตเป็นการค้าระหว่างประเทศประกอบด้วยรูปแบบที่หลากหลายและมากมายทั้งด้านมูลค่าและปริมาณของการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวระบบโลจิสติกส์และส่งผลให้การเดินทางเข้าออกข้ามจุดผ่านแดนมีปริมาณและความถี่สูงขึ้นอย่างรวดเร็วซึ่งแตกต่างจากสถานการณ์เดิมโดยสิ้นเชิง แต่ศักยภาพของด่านศุลกากรช่องจอมและด่านพรมแดนช่องจอมไม่เหมาะสมต่อการให้บริการไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งที่ไม่เอื้ออำนวยในการควบคุมเส้นทางขนส่งสินค้าเข้าออก มีพื้นที่ไม่เพียงพอและไม่สะดวกต่อการเคลื่อนย้ายสินค้าในระบบโลจิสติกส์และการใช้บริการที่สะดวกรวดเร็ว รวมถึงอาคารที่ทำการคับแคบต่อการบริการแบบจุดเดียว One Stop Service ของหน่วยงาน CIQ ประกอบด้วยศุลกากร ตรวจคนเข้าเมือง และด้านความปลอดภัย คือหน่วยงานที่ควบคุมเกี่ยวกับพืช สัตว์ อาหาร และยา
ในอดีตเนี่ย ด่านตั้งขึ้นมาเพื่อรองรับการค้า ตามวิถีชาวบ้านนะครับก็คือเป็นการค้าชุมชนในบริเวณพื้นที่ชายแดน ก็เลย มีพื้นที่ และก็ความเหมาะสมของที่ตั้งเนี่ย ก็เป็นตามสถานการณ์ณเวลานั้นประกอบกับด่านช่องจอม เป็นพื้นที่ที่ ถือว่าเหมาะสมทางด้านชัยภูมินะครับ เพราะ เป็นประตูหลัก จากอีสานตอนล่างหรือกลุ่มจังหวัด นครชัยบุรี สู่ประเทศกัมพูชา
โครงการก่อสร้างด่านศุลกากรและด่านพรมแดนช่องจอมแห่งใหม่จะเพิ่มศักยภาพการแข่งขันทางการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวของกลุ่มนครชัยบุรินทร์รองรับการค้าชายแดนที่ขยายตัวอย่างรวดเร็วอีกทั้งจะช่วยเอื้ออำนวยในการให้บริการที่สะดวกรวดเร็วลดต้นทุนมีมาตรฐานส่งเสริมระบบโลจิสติกส์แบบจุดเดียว One Stop Service เกิดความพึงพอใจของผู้ใช้บริการและเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศ
อาคารแห่งนี้ก็จะเป็นภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศ ต่อสายตา ชาวต่างประเทศ รวมทั้งมีความเชื่อมั่นในการค้าการลงทุนนะครับ หน่วยงาน CQ ก็จะสอดประสานทำงานร่วมกัน เหมือนกับหน่วยงานเดียวกัน เป็นลักษณะ one stop service in one roof นะครับ ก็คือผู้ที่เดินทางผ่านเข้าออกจะได้รับความสะดวก แล้วก็ใช้เวลาน้อย ก็จะสร้างความพึงพอใจและดึงดูดจูงใจให้มาใช้บริการณจุดนี้ การบริหารจัดการก็จะเกิดความกระชับสะดวกและก็ง่าย รวมทั้งมันจะส่งผลต่อมาตรฐานเรื่อง
10 กว่าอีเวนต์เนี่ยไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือเรื่องของการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองครับครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามา เตรียมในการที่จะจัดประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดที่ห้องประชุมคลังจังหวัดนะครับตอนนี้ทางเจ้าของพื้นที่นะท่านคลังจังหวัดก็มาถึงห้องประชุมแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเชิญท่านคลังนะครับได้มาพูดคุยสักหน่อยนะครับเพราะว่าในส่วนของคลังจังหวัดเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่มีความสำคัญในด้านของเศรษฐกิจด้วยครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ตอนนี้ทางคลังจังหวัดเองก็ขับเคลื่อนในเรื่องของโครงการไทยนิยมยั่งยืนอยู่นะครับทำหลายโครงการหลายกิจกรรมด้วยกันทำอะไรยังไงกันบ้างครับท่านครับ
ค่ะในส่วนของกระทรวงการคลังนะคะต้องพูดในนามของกระทรวงการคลังนะคะเนื่องจากว่า
ครับ